มาข้อที่หนึ่งโจทย์เสริมข้อที่หนึ่ง อ่า square root ติดลบสามกำลังสอง a กำลังแปด b กำลัง สิบหก มันถึงเป็นโจทย์เสริมไหมครับมันมีความ ความดูแล้วยากอยู่นะครับ อ่าไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ย ขอทบทวนเรื่อง เลขยกกำลังนิดนึงนะเลขยกกำลังคือ ทบทวนสมบัติเลขยกกำลัง ถ้ามันอยู่ในรูป a กำลัง n แล้ว นี่มีกำลัง m อีกทีหนึ่ง เลขชี้กำลังซ้อนกัน โดยมีวงเล็บขั้นอยู่ วิธีการคือให้เอาเลขชี้กำลังนั้น มาคูณกันได้เลย ก็จะเป็น a กำลัง n คูณ m โอเค มันเกี่ยวอะไรกับข้อหนึ่งดูนะครับข้อหนึ่งจะทำแล้ว คือข้อหนึ่งเนี่ยพวกเราสังเกต สีน้ำเงินที่พ่อเน้นไว้นะที่ดอกจันไว้เนี่ย อันนี้มันเป็น square root เนาะ square root มันก็ต้องเจอกับกำลังสองมันถึงจะหายกันแล้วถอดออกมาใส่แอปเพราะฉะนั้นข้อหนึ่งพ่อต้องการเขียน ทุกตัวเนี่ยให้อยู่ในรูปกำลังสองให้ได้ เขียน square root ไว้ก่อน อ่าทุกตัวอยู่ในวงเล็บเดียวกันเลย ลบสามอ่าลบสามมันกำลังสองอยู่แล้ว a จะเหลือกำลังสี่ b จะเหลือกำลังแปด และทั้งหมดยกกำลังสอง โอเคไหมพ่อต้องการให้ทุกตัวเป็นกลุ่มเดียวกัน และทุกตัวโดนยกกำลังสองอยู่ ถ้าเราอยากเช็คว่าเราเขียนถูกไหมเราลองแจกเลขชี้กำลังให้ทุกตัวคืนแจกไปก็จะได้ติดลบสามยกกำลังสองอ่ะโอเคเหมือนตัวแรก แจกไป a กำลังสี่เจอสองคูณเข้าไปก็กลายเป็น a กำลังแปด คือเลขชี้กำลังต้องคูณกันนะครับถ้ามันซ้อนกันแบบนี้แล้วก็เป็น b กำลังสิบหกอย่างเงี้ย เมื่อเจอแบบนี้ปุ๊บแสดงว่า ถอดรูทได้แล้วโดย ใส่ absolute ไว้ด้านนอก แล้วใครบ้างที่โดนยกกำลังสอง ก็อยู่ใน absolute นะครับ คำตอบก็คือ absolute ลบ สาม a กำลังสี่ b กำลังแปด ตอบเท่านี้ก็พอได้นะ แต่ ไหนๆพวกเราก็ มาระดับนี้แล้วเนาะเอาให้มันสมบูรณ์นะครับ อ่ะ ลบสามถอด f อีกทีนึงถอด f ก็จะได้เป็นสาม a กำลังสี่เนี่ยไม่ต้องอยู่ใน f ก็ได้เพราะยกกำลังด้วยเลขคู่มันจะเป็นบวกอยู่แล้ว คำตอบของข้อนี้จึงเป็นสาม a กำลังสี่ b กำลังแปด จดเสริมเอาสี่ข้อนะครับเดี๋ยวจะ น่าจะจบเก้าโมงแล้วเราก็มีเวลาทำใบงานยี่สิบห้านาที ต่อไปข้อสอง ไม่ให้ยากเท่าข้อแรก ข้อสองเป็น x บวก y ทั้งหมดกำลัง กำลังแปด คือบางครั้งการทำละเอียดก็ดีบางครั้งการทำละเอียดก็ทำให้ดูยากเพราะฉะนั้นข้อสองจะลองทำแบบไม่ละเอียดบ้าง ข้อสอง พอเขียนไปคิดว่าพวกเราหลายคนน่าจะเข้าใจมันจะถอดได้เท่านี้ครับ x บวก y ทั้งหมดกำลังสี่ ครึ่งหนึ่งพอดีเลขชี้กำลังลดลงเหลือครึ่งหนึ่งพอดี ลักษณะนี้ คำถามของพวกเราก็คืออ้าวมัน พอสมมุติว่าเราถามนะคำถามก็คืออ้าวมันยกกำลังด้วยเลขคู่เนี่ย ถอดออกมามันต้องใส่แอปไม่ใช่หรอ ทำไมข้อนี้ไม่ใส่ คำตอบคือไม่ใส่ก็ได้ครับไม่ใส่ก็ได้สำหรับข้อนี้นะ เพราะว่าอะไร การยกกำลังด้วยเลขสี่ การยกกำลังด้วยเลขคู่เนี่ยมัน ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ติดลบอยู่แล้ว มันก็มีความหมายแบบเดียวกันกับพวก absolute อยู่แล้วเพราะ absolute ถอดออกมาแล้วมันจะไม่ติดลบ แต่การยกกำลังด้วยเลขคู่มันก็ไม่ติดลบอยู่แล้ว อ่ะต่อไปข้อที่สามข้อรองสุดท้าย โทษโทษ เอาโจทย์เลียนแบบในใบงาน ตีเป็นข้อสุดท้ายเลยแล้วกันจะได้รีบทำงาน อ่าลบเจ็ดกำลังสอง a อ่าโอเคข้อสุดท้ายครับ ติดลบ
ข้อเดียวไม่เข้าใจการถอดรูท
ข้อไหนข้อที่สองเหรอ
เออ
อ่าโอเคโอเค ข้อที่สองพูดให้ละเอียดเนาะ กำลังแปดเราอาจจะมองว่า มันเกิดจาก กำลังสี่สองตัวคูณกัน นี่ คือเรื่องเลขยกมันมันไปสอดคล้องกับเลขยกกำลังอีกแล้วนะ คือเลขยกกำลังอ่ะฐานเหมือนกันคูณกัน จะเอาเลขชี้กำลังไปบวกกันใช่ไหม เนี่ยสีชมพูเนี่ย x กำลังสี่สองตัวเนี่ยถ้าคูณกันก็จะได้ x กำลังแปด เพราะว่าสี่บวกสี่ได้แปดทีนี้ในการถอดรูทถ้ามันเหมือนกันสองตัวแบบนี้เมื่อไหร่อ่ะ มันก็จะถอดรูทจับคู่กันแล้วก็หลุดออกไปได้ตัวหนึ่ง เหมือนกับตัวนี้ เหมือนกับ square root สามสิบหก เราแตกออกมาเป็นหกคูณหกเนี่ย เหมือนกันเป๊ะเลย มันก็จะหลุดออกไปได้ตัวหนึ่งก็จะตอบหก อันนี้คือตัวอย่างเปรียบเทียบ ประเด็นคือเราต้องมองให้ออกว่า ไอ้กำลังแปดเนี่ยเกิดจากกำลังสี่สองตัวคูณกัน แล้วมันก็จะได้ สงสัยไหม ดีมากนะถ้าไม่เข้าใจต้องถามนะครับอย่าปล่อยผ่าน
พ่อคะ
ครับ
ถ้าเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่นี่ ต้องยังไงคะ
ยังไงนะมันสะดุด
เอิ่มเลขชี้กำลังเป็นเลขคี่อะค่ะ
อ๋อเลขคี่ไม่เกี่ยวครับเลขคี่ไม่มีไม่มีสมบัติ ในแบบนี้ อ่ะแต่ข้อสามข้อสามมันมีตัวที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่อยู่ ตัวอย่างที่สาม ไอตัวที่เลขชี้กำลังเป็นเลขคี่ก็คือ a ครับ เพราะ a มันกำลังหนึ่ง เอาไปดูข้อสามเลยเนาะ ข้อที่สาม เหมือนเดิมเครื่องหมายลบอยู่ด้านนอก ไม่มีปัญหาแค่ขอมาด้วย โทษโทษโทษมือไปโดนอ่ะเครื่องหมายลบขอมาด้วย สิ่งที่โดนยกกำลังด้วยเลขคู่อยู่ในตอนนี้ก็คือ ลบเจ็ดครับ ลบเจ็ดโดนยกกำลังสองอยู่ พอดีเป๊ะเลยกำลังสองก็ต้องถอดได้ ไม่ต้องคิดมากสำหรับกำลังสองปึ๊บ แต่ไอตัว A A ถอดไม่ได้เพราะมันแค่ดีกรีหนึ่งอ่ะ มันไม่มีคู่ให้จับถ้าถอดไม่ได้ทำไง ก็ยังติดอยู่ในรูทเหมือนเดิม อ่ะ ยังติดอยู่ในรูทเหมือนเดิมทีนี้สีน้ำเงิน สีน้ำเงินถอด absolute อ่า absolute ก็จะได้เจ็ด แต่มีสีส้มมาด้วยก็คือลบเจ็ด ข้อนี้จึงตอบลบเจ็ดแล้วก็ root A ครับอย่างเงี้ย ประมาณนี้ที่เราเรียนวันนี้นะครับ คือ ก่อนจะมาเป็นโจทย์เสริมเนี่ย ไม่ยากเลยเนาะไม่ยากเลยแต่คำว่าโจทย์เสริมนะก็ต้องเพิ่มระดับขึ้นมาถ้าไม่เข้าใจก็ต้องถามอย่างนี้แหละ อ่ะมาดูงานที่เราต้องทำวันนี้หน้าเดียวครับ โจทย์ธรรมดา สิบหกข้อ เฉลยไปแล้วสองข้อเหลือสิบสี่และโจทย์เสริมด้านล่างทำด้วยเนาะ มันพื้นที่น้อยจริงๆเพราะต้องการทำให้ให้ทำในสมุดแต่ว่ามันจะอันนั้น ก็ทำลงในนี้เลยแล้วกัน อ่ะลองดู ลองดูข้อสุดท้ายลองดูโจทย์เสริมข้อที่หนึ่งก่อนสิถ้าเจอแบบนี้ทำไง square root สามสิบสามคูณสี่คูณ สิบเอ็ดคูณสาม มองเห็นไหมโจทย์ โจทย์เสริมข้อที่หนึ่ง square root สามสิบสามคูณสี่คูณสิบเอ็ดคูณสาม อยากจะถอด root ต้องทำยังไง ก็คือแยกตัวประกอบไปเลยครับแยกตัวประกอบ แตกออกมา โอ้โทษโทษลืมเปลี่ยนไซส์ สามสิบสามคือสามคูณสิบเอ็ด สี่แตกได้ไหม ได้คือสองคูณสอง และไอ้สองตัวท้ายก็เป็นสิบเอ็ดกับสามอยู่แล้วใช่ไหมครับทีนี้วิธีการง่ายๆบางคนอาจจะจับคูณกันหมดเลยแล้วกดเครื่องคิดเลขให้มันถอดรูท แต่เราไม่ต้องก็ได้เราคิดเองได้นะครับ วิธีการง่ายๆในการถอดรูทก็คือจับคู่แล้วก็หลุดออกมาสาม เริ่มต้นที่เลขสาม จะเห็นว่าสามเนี่ยมีคู่นะใช่ไหม มีสามอยู่สองตัวในรูทเนี่ยเพราะฉะนั้นสามถอดได้ สิบเอ็ด ก็มีคู่ สิบเอ็ดก็ถอดได้ เวลาถอดออกมาถ้ามันถอดออกมาแบบทีละนิดทีละหน่อยแบบนี้มันจะอยู่ในรูปผลคูณนะครับ สามออกมาก่อนสิบเอ็ดก็ตามมาคูณกับเขา อ่ะและอีกตัวหนึ่งที่ถอดได้ก็คือ สอง ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะเป็นหกสิบหกสำหรับโจทย์เสริมข้อแรก คูณกัน ตอบหกสิบหก ประมาณนี้ข้อนี้ข้อนี้จับคู่กันได้หลุดออกมาหมดเลยไม่มีใครหลงเหลืออยู่ในรูทเลยนะครับก็ถอดมาได้ square root หกสิบหก